โดนดูถูกลูกทุ่งมันดูต่ำ เปิดโพสต์เดือดจ๊ะ นงผณีฟาดด้วยคำนี้ เรียกได้ว่าจ๊ะ นงผณีของขึ้น ฟาดคนดูถูกว่าเพลงลูกทุ่งดูต่ำ ถามกลับแล้วยังไงที่ดูสูง แฟนๆแห่คอมเมนต์ล้นหลาม เล่นเอานักร้องสาวสุดแซ่บจ๊ะ นงผณีถึงกับของขึ้น ต้องออกมาฟาดผ่านโซเชียล หลังมีคนบอกว่าเพลงลูกทุ่งต่ำ แฟนๆพากันคอมเมนต์สนั่น โดยล่าสุดจ๊ะ นงผณีได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กนงผณีมหาดไทยข้อความว่าลูกทุ่งมันดูโลมันดูต่ำแล้วอย่างไหนวะที่ดูสูงบอกที กูอยากขึ้นไปจุดสูงสูง อยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง จริงๆแล้วที่ต่ำคือใจมึงค่ะ ขณะที่แฟนๆของจ๊ะรวมทั้งเพื่อนๆศิลปิน พากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเช่น แม่สูงต่ำมีแค่ไฮโล ทุกอาชีพมีค่าถ้าทำด้วยใจสูง ใครจะดูถูกก็ช่างหัวมันเถอะ โฟกัสที่เงินเข้ากระเป๋าเราเท่าไหร่ ถ้าแม่มีความสุขก็โอเค ความสุขของเรา ไม่ใช่ความสุขของชาวบ้านอะแม่ รักและเจอกันเชียงใหม่กับแก๊งเดิม ทุกคนรักแม่นะจุ๊บ ตั้งแต่รู้จักคันหูก็ไม่เคยออกนอกด้อมจ๊ะเลย ชอบที่พี่เป็นพี่ ใครพูดตบปากซิ ยังมีคนแบบนี้อีกหรอนิสัย